ที่ตักของเจ้าบ่าวนะครับถ้าพร้อมแล้วเจ้าสาวเชิญเลยครับ ช้าๆนะครับค้างไปนิดนึงนะครับ ยิ้มให้เจ้าสาวไว้นะเจ้าบ่าวครับใช้มือซ้ายโอบหลังนิดนึงได้ไหมครับ มือขวาแตะไปที่ศีรษะเบาๆผมที่ผมเบาๆครับ แตะไว้นะครับแตะนะอย่าตกนะครับแตะนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งครับสุดท้ายลงไปก่อนครับลงไปอีกนิดนึงครับใช้เวลาก็นิดนึงฮะ อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะครับครั้งเดียวนะฮะเจ้าบ่าวครับก้มหอมไปที่ผมเจ้าสาวหน่อยได้ไหมครับ อยากทำท่าไหนเป็นพิเศษไหมครับบอสครับ ไม่มีนะครับขอบคุณมากครับ และเชิญแหวนของเจ้าสาวเลยครับเชิญเลยครับ แหวนของเจ้าบ่าวนะให้เจ้าสาวเป็นผู้สวมนะครับเจ้าสาวหยิบแหวนของเจ้าบ่าวได้เลยนะครับ มือซ้ายถือแหวนนะครับมือขวาประคองมือซ้ายเจ้าบ่าวขึ้นมาได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนเจ้าสาวด้วยนะครับ
นะครับ
ยิ้มนะครับเจ้าบ่าวยิ้มครับเจ้าสาวยิ้มไว้มองไปที่แหวนก่อนนะครับค่อยๆสวมเข้าไปเลย เจ้าสาวมองแหวนก่อนนะยิ้มให้แหวนก่อนเจ้าบ่าวมองหน้าเจ้าสาวครับเงยหน้ามองเจ้าสาวครับยิ้มไว้ครับ เสร็จแล้วเจ้าสาวค่อยๆเงยสบตาคุณพ่อคุณแม่มองไปที่ลูกและยิ้มให้ลูกครับ ยิ้มเยอะๆเลยนะฮะดีใจกับลูกนะครับ เสร็จแล้วขอทุกท่านเงยมองกล้องด้านหน้าสักนิดหนึ่งจับมือกันไว้ก่อนครับซูซานครับ
จับมือ
จับมือท่าสวมไว้ก่อนโอเค
ข้างที่เป็นแหวนครับโอเคหันมาหันมานะหันขออนุญาตมองกล้องนะครับพร้อมครับ1 2 3อีกหนึ่งที1 2 3
คุณพ่อคุณแม่ยิ้มเยอะๆเลยนะครับ
ซูซานกับบอสหันสบตากันอีกครั้งโอเคครับอีกครับ1 2 3ครับผมสวยครับ
ขอบ่าวสาวขยับเข้าหากันนิดนึงได้ไหมครับชิดๆนะครับเดี๋ยวขอเจ้าบ่าวเอามือซ้ายวางบนเข่าซ้ายของเจ้าบ่าวนะครับ แล้วก็เจ้าสาวเอามือทับไปเลยครับ เอามือโอเคครับเอามือขวารับไว้นะครับโอเคครับ
ครับ
ใกล้ๆกันนิดนึงนะชิดๆกันนิดนึงนะครับบ่าวสาว ชิดกันนิดนึงนะครับยิ้มครับ
เอียงศีรษะเข้าหากันนิดนึงครับ ขออนุญาตครับพร้อมครับมองกล้องนะครับ1 2 3อีกหนึ่งทีครับ1 2 3ทีนี้เจ้าบ่าวขออนุญาตนะครับหันไป จูบตรงหน้าผากเจ้าสาวนิดนึงครับโอเคสวยครับค้างไว้ยิ้มไว้
เจ้าสาวยิ้มไว้ครับยิ้มนะครับ
ครับผม
ขอโชว์แหวนให้ ช่างภาพไปนิดสักนิดหนึ่งได้ไหมครับบ่าวสาวครับ
ขอเอามือข้างที่สวมแหวนนะครับแต่
ชูขึ้นมานิดนึงนะครับชิดกันเลยโอเคครับชิดๆกันเลยครับชิดกันเลยชิดกันเลยครับเอามือชิดกันเลยครับ
โอเค
ลงมานิดนึง
โอเคครับเอาลงต่ำนิดนึงนะครับบางหน้าครับโอเคขออนุญาตนะครับมองกล้อง 1 2 3อีกทีครับคุณพ่อคุณแม่ครับมองกล้องครับ1
พ่อแม่ยังยิ้มไว้ตลอดนะครับ
2 3
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเพื่อนๆครับตอนนี้บ่าวสาวสวมแหวนแต่งงานให้กันและกันเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กับพิธีสวมแหวนและก็พิธีมั่นด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
และคุณพ่อคุณแม่ มีของที่จะมอบให้กับบ่าวสาวด้วยนั่นก็คือเครื่องเพชรและก็ทองที่ได้ส่งมอบกันเมื่อกี้นะครับก็จะมอบให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยโดยให้เจ้าบ่าวเป็นผู้สวมให้เจ้าสาวนะครับ เชิญเลยครับ สวมเพิ่มเติมนะครับได้เลยนะครับ
ชิ้นแรกกันเลย
ใส่สร้อยคอนะครับ
บอสคล้องจากข้างหลังมาได้ไหมครับแล้วก็มาติดจากข้างหน้า
อ้อมข้างหลังมาอ้อม
ไม่ครับตานั่งเหมือนเดิมค่ะ
นั่งเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าอ้อมให้มือเจ้าบ่าวอ้อมจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ
โอเคครับค่อยๆนะครับ
โอเค เอาจี้มาข้างหน้าได้ไหมฮะขยับจี้มาข้างหน้าหน่อยโอเคครับเจ้าสาวยิ้มไหมครับ ยิ้มเยอะๆครับก้มนิดนึงก้มลงนิดนึงโอเค
ซูซานเบียดตัวไปหาบอสนิดนึงครับ
ซูซานยิ้มไหมครับ
ยิ้มไว้
มองประมาณเข่าเจ้าบ่าวแล้วยิ้มครับ คุณพ่อคุณแม่มองไปที่ลูกแล้วยิ้มนะครับ ใส่ติดเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ กราบไปที่อกของเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับเจ้าสาวครับ โอเค สวยมากนะครับ ขอบคุณมากครับถือว่าเราเสร็จสิ้นพิธีการในช่วงแรกพิธีมั่นหมายและก็สวมแหวนและก็สวมสร้อยคอสัญลักษณ์ของการแต่งงานของทั้งคู่นะครับอีกสักครั้งได้ไหมครับปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวและคุณพ่อคุณแม่ทั้ง4ท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเชิญพักผ่อนได้เลยนะครับ